สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะร่วมสมัยค่ะวันนี้ดิฉันสุภาจัญญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะเราจะได้ติดตามฟังธรรมะดีๆจากพระราชยานกวีผู้ช่วยเจ้าอาวาส wat praram9 กาญจนาภิเษกจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามชมในช่วงนี้เลยค่ะ
การนั่งเนี่ยก็สำคัญ ทำไมเขาให้คนนั่ง มากกว่านอน เราใช้อิริยาบถ นั่งเนี่ย กระดูกสันหลังเราตั้งเนี่ย สิบหกชั่วโมงนะ สิบหกชั่วโมง กระดูกสันหลังนอนเนี่ย ทางขวางเนี่ย แปดชั่วโมงตอนนอน คำว่า ดิรัจฉานโยมเคยได้ยินไหม สัตว์ดิรัจฉาน กระดูกสันหลังเขาจะ ไปทางนอน แปลว่าผู้มีกระดูกสันหลังนอน สัตว์เดรัจฉานเนี่ย ตลอดชีวิตเขาจะมีกระดูกสันหลัง ไปทางนี้ไม่ว่าจะดูช้างดูม้าดูวัวดูควายดูหมูดูหมาดู อะไรกระดูกสันหลังก็จะไม่มีตรง ยกเว้นลิง ลิงเนี่ยมันใกล้เคียงกับมนุษย์ เพราะว่ากระดูกสันหลังเขาตรง เขาก็เลยไปคิดเอา ว่ามนุษย์น่าจะมาจากลิง <laughs> มนุษย์บางคนก็หน้าตาคล้ายลิงมีหนวดมีเครามี บางเผ่านะเหมือนเดี้ยเลย <laughs> ผู้ไปทางขวางเรียกว่า เดรัจฉาน คนที่ขวางขวางก็อาจจะได้ อาจจะเดรัจฉานคนเดรัจฉาน พระพุทธเจ้าทรงใช้คำว่า มนุษย์เปโตมนุษย์เปรต มนุษย์ติรัจฉานโนมนุษย์ เดรัจฉานมนุษย์มนุษย์โส มนุษย์ที่เป็นมนุษย์มนุษย์เทโว มนุษย์ที่เป็นเทพ ฉะนั้นถ้าเราแปลตามศัพท์ เราก็จะเห็น ที่มาที่ไป แต่ทุกวันนี้ คน ที่เป็นเปรตที่เป็น เดรัจฉานเนี่ย มันก็มากกว่าคนที่เป็นมนุษย์ คนที่เป็นเทวดาโลกก็เลยสับสน วันนี้อาตมาภาพก็ไป พบปะเด็กๆที่เป็นยุวทูตสันติภาพ ที่จะไปกรุงโรม แล้วก็ไปประเทศต่างๆไป ไปเมกะบ้างไป พุทธคยาบ้างสันติภาพ ก็เลยพูดให้เขาฟังว่า สันติภาพแปลว่าความ สงบ ใจเราสงบ ครอบครัวเราสงบ บรรยากาศสงบ คลื่นสงบ ลมสงบ ไม่มีพายุ ประเทศชาติบ้านเมืองสงบ มันเป็นสันติภาพ อะไรทำให้ ครอบครัวไม่สงบใจไม่สงบ ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างจริงไหม ครอบครัวไม่สงบนี่มีกี่อย่างคุณโยม ระแวงสงสัย สามีระแวงภรรยาภรรยาระแวงสามีใช่ไหม สงบไหม ไม่สงบ อีกข้อหนึ่งคืออะไร ก็จะเกิดตามมาเลย คือซุกซ่อนไม่ไว้ใจ อ่าเริ่มแล้วนะเริ่มไม่สงบแล้วนะไม่ไว้ใจกันเนี่ยเริ่มไม่สงบแล้ว พอไม่ไว้ใจแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือโกหก โกหกกันละ ต่างฝ่ายต่างโกหกไม่พูดความจริง ต่อมาคืออะไรคือความไม่ ไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เกรงใจไม่เห็นใจไม่เข้าใจ ไม่ภูมิใจต่อกัน อ่า ครอบครัวไม่สงบแล้ว ยังไม่ต้องพูดถึงว่ามีเงินมีทองแล้ว ให้เท่าไหร่แล้วเนี่ย เงินจะไปซื้อได้นะ ความไว้ใจโยม ความไว้ใจเนี่ยโยมคิดว่าเงินซื้อได้ไหม ให้เงินมากๆแล้วแต่จะเกิดอะไรขึ้นเอาไหม ใจมันไม่เกี่ยวกับเงินนะ ใจไม่เกี่ยวกับเงินความรักก็ไม่เกี่ยวกับเงินความไว้ใจก็ไม่เกี่ยวกับเงิน ความพึงพอใจ ไม่เกี่ยวกับเงิน ทำไมคนจน คนจนบางทีเนี่ย จึงมีความสุข คนร่ำรวยเงินทองจึงมีความทุกข์ มีความขัดแย้งอยู่ข้างใน สันติภาพมันไม่เกิดขึ้นหรอก ฟ้องร้องเงินทองข้าวของต่างๆฟ้องร้องกันไป ก็เพราะมีนั่นแหละถึงฟ้องร้องไม่มีต่างหาก ที่มีสันติ สันติภาพเนี่ย เกิดจากการ ไม่มีพอไม่มีปั๊บก็เห็นใจ เข้าใจภูมิใจ ตกระกำลำบากมาด้วยกันภูมิใจที่ได้ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในยามทุกข์ยาก เห็นได้ยังว่าการแบ่งปันความรู้สึกนึกคิด ข้าวของต่างๆในยามยาก การแบ่งปันแม้แต่ผ้าห่มผืนหนึ่ง ก็ยังห่มสองคนได้ สามีภรรยาเสื้อตัวเดียวก็ห่มกันได้นะ นุ่งด้วยกันได้นะ พ่อแม่ลูก สามีภรรยาลูกตัวน้อย ร่ม กันได้สองคนสามคนปกติคนเดียวคนเดียวต่างหาก ทำให้คนเห็นแก่ตัวจริงไหม เราก็จะบอกว่าถ้ามีร่มใบคันเดียว เราก็เดินไปคนเดียวเราไม่เรียกใครอีกเลยนั่นแหละขัดแย้งละ แต่ถ้ามีร่มคันเดียวเดิน เรียกกัน คุยกันแล้วก็ดูแลกันเรายอมเปียก อันนั้นก็ได้น้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความขัดแย้งไม่เกิดต่อให้ไม่มี อะไรเลยเดินเปียกฝนไปด้วยกัน ก็ไม่เป็นไร หิวด้วยกันก็ไม่เป็นไร อาตมายังนึกถึงตอนเด็กๆไปโรงเรียน เดินไปกลับก็ เจ็ดแปด กิโล ไม่มีรองเท้าเด็กๆที่บ้านเนี่ยไม่มีใครจนนะ เพราะไม่มีเท่ากัน ความไม่มีเนี่ยไม่มีเท่ากันไม่รู้ว่าใครจนเพราะว่ามันเท่ากันหมดทั้งโรงเรียนน่ะ ครูก็ขี่จักรยาน นักเรียนก็ขี่จักรยานบ้าง แต่ส่วนใหญ่ เดิน ถ้าฝนหลาก ก็นั่งหลังควาย ข้ามคลอง ข้ามแม่น้ำ ปลอดภัย ผู้ใหญ่นั่ง ประกบเด็กเอาข้ามทีละคนทีละคน ควายมันว่ายน้ำได้ มันก็แปลกดีเหมือนกัน มันไม่จมตัวเบ้อเริ่มเลย เอาเด็กข้าม ต่อมาเขาก็ ตัดต้นยางใหญ่พาด พาดห้วยเลยนะคุณโยม พาดห้วยให้เป็นสะพาน ต้นยางต้นเบ้อเริ่มเลย โอ้ สูงใหญ่ยาว แล้วก็ทำเป็นสะพานเด็กก็วิ่งเลยทีนี้ เด็กๆก็จะมี ไม่มีอะไรสมบัติหนังสือไม่มี สมุดไม่มีปากกาไม่มีดินสอไม่มีด้วย มี iPad ตัวเดียว ห้อยคอไป กระดานชนวน ได้แค่นั้นแหละ แต่ละคนมีกระดานชนวน เรียนทุกวิชาอยู่ใน iPad แล้วก็เด็กๆบางคนก็เอา เบ็ดไปปัก ปัก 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 ปักไว้ เผื่อว่าขากลับเนี่ยจะได้ เก็บเบ็ด มาทำกับข้าวตอนเย็น เด็กมีความรักกัน ผู้คนก็มีความรักกัน ทำกับข้าวส่ง อ่า บ้านหลังนี้มีอะไรก็ส่งกันไปสี่ห้าหลัง แบ่งสี่ห้าส่วน รักกันกลมเกลียวกัน ไม่มีค่าจ้างรางวัล อะไรที่จะไป ซื้อไปขอ มีแต่ให้กัน ไม่มีใครขอใคร ไม่ต้องรอให้เขามาขอ ให้เลย มีพริก มีมะเขือ แลกกันไปเลย คนรักกันฝากบ้านได้ ใต้ถุนบ้าน คนนั้นไม่อยู่ อ่า คนนี้ดูแลหน่อย คนนั้นไม่อยู่ คนนี้ก็ดูแลหน่อย ลูกไม่ พ่อแม่ไปธุระฝากลูกไว้อีกบ้านหลังหนึ่งก็ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะว่าใต้ถุนบ้าน ไม่มีรั้วบ้าน พอสังคมเปลี่ยนแปลงไปความขัดแย้งมันเกิดขึ้น คนที่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นเด็ก ปกติจะเอาคนที่อาวุโสในในบ้าน คนเคารพ คนรัก คนนับถือเป็นพ่อบ้าน ปกติจะเป็นอย่างนั้นนะ พูดคำเดียวตัดสินเรื่องเดียวคำเดียวจบ พอมาเลือกตั้งเอาเด็กวานซืนมาขึ้นมาเป็น คนก็ไม่ยำเกรงมีพรรคฝ่ายค้าน ที่แข่งกันแล้วไม่ได้แพ้ ก็จะเป็นฝ่ายค้าน บ้านหมู่บ้านก็ไม่สงบ บ้านก็ไม่สงบ หมู่บ้านก็ไม่สงบ
และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ แล้วมาติดตามกันต่อกับรายการธรรมะร่วมสมัยค่ะ
ชีวิตเป็นสิ่งที่สลับซับซ้อนและหลากหลาย แต่สิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตที่สุดคือแม่ จะให้คนสักกี่คนชุบเลี้ยง จะให้กายสักกี่กายมาสัมผัส ก็ไม่มีใครจะเสมอเหมือน จากหนังสือแม่ชีวิตคืออะไร โดยปิยะโสภณ
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
เกิดสันติภาพภายใน เกิดปีติ เกิดภูมิคุ้มกัน พระพุทธองค์จึงสอนให้ มาหายใจ ให้เป็นบุญ หายใจให้เป็นทุน หายใจให้ได้พลังงาน หายใจยังไงถึงจะได้พลังงาน หายใจลึกยาวช้า หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง หลังจากนั้นหายใจเร็วเบาถี่ เก้าครั้ง ครั้งที่สิบ ก็หายใจสลับเป็นลึกยาวช้า เสร็จครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นก็ เร็วเบาถี่ เก้าครั้ง ครั้งที่สิบ หายใจ ลึกยาวช้า คุณโยมลองปฏิบัติดู จะเห็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น ใน วิธีปฏิบัตินี้ อาตมาภาพไม่ได้สอนให้หมดกิเลส สอนให้เรา รู้จัก อยู่กับกิเลส แต่กิเลส ไม่กัดกินเรา ไม่ได้สอนให้เอาเรือขึ้นจากน้ำ แต่สอนให้เรืออยู่ในน้ำ แต่ว่าไม่จม คลื่นลมไม่ ประทุษร้ายเรือ สอนให้อยู่กับกิเลส แต่กิเลสไม่กัดเรา อยู่กับงูงูไม่กัดเรา อยู่กับเสือเสือไม่กัดเรา ทำอย่างไรล่ะ ก็นี่ไง ปรับสมดุลให้ได้ เมื่อเราปรับสมดุลได้เนี่ย ทุกอย่างมันมี พลังสมดุลกันอยู่ อยู่กับมันนี่แหละ อาศัยกิเลส ละกิเลส เครื่องบินก็อาศัยลม ไม่ได้ เรือก็อาศัยน้ำ คนก็ต้องอาศัยกิเลส เหมือนเรืออาศัยน้ำ เครื่องบินอาศัยลม เขาก็ต้องมาผลิตดูว่าเออลมขนาดนี้พายุขนาดนี้ใช้เครื่องยนต์ยังไงน้ำหนักเท่าไหร่ เรือก็เหมือนกัน พลังใจของเราเนี่ยพลังจิตตานุภาพก็เหมือนกัน กิเลสที่เราเจออยู่ขณะเนี้ย มันจะใช้เครื่องยนต์ขนาดไหน เครื่องยนต์คืออะไรบ้าง สัมมาสติสัมมาสมาธิ Airbus เจ็ดเจ็ดเจ็ดเลยคุณโยม สองเครื่องยนต์ สัมมาสติสัมมาสมาธิ มันได้แน่นอนเลย ลองดูสัมมาสมาธิจะทำยังไง อ่ะลองดูนะคุณโยมสัมมาสติสัมมาสมาธิ นั่งขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายถ้า อยู่โซฟาอยู่แล้วคุณโยมก็นั่ง นั่งหย่อนเท้าก็ได้หรือจะนั่งธรรมดาก็ได้ ถ้านั่งธรรมดาก็นั่งให้ดีอย่าหัวทิ่มลงมา <laughs> นั่งให้ดี มันเป็นสิ่งที่แปลกมาก อาตมาเนี่ยนอนน้อยแต่อาศัย การหายใจที่ ให้เกิดปีติ ไม่ต้องนาน สามนาทีมีเวลาหายใจไหม มีใช่ไหมสามนาที สามนาทีสามนาทีเนี่ยคุณโยมเชื่อไหม มันจะมีพลังมหาศาลเลยนะเกิดขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ สองนาทีสำหรับการหายใจแต่เสวยปีติหนึ่งนาทีเท่ากับสาม คุณโยมทำงานวันหนึ่งแปดชั่วโมง เราก็สามารถที่จะเอาสามนาทีของแต่ละชั่วโมงเนี่ย มาเสวยได้ มาหายใจแล้วเสวยได้ คนกลุ้มอกกลุ้มใจเพราะเรื่อง ต่างๆมันมาปะทะมากๆเนี่ย สามารถที่จะตัดเลยนะ เพราะเวลาเราหายใจลึกยาวช้าเนี่ย ลมหายใจไม่มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์ให้เราคิดเลยมีแต่ความว่างเปล่า อย่างน้อยที่สุดหนึ่งนาทีของความว่างเปล่าเนี่ย ปีติหนึ่งนาที ที่เกิดจาก พลังงานแห่งความว่างเปล่าเนี่ย มันเหมือนชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่ที่ใช้งานมากๆมันหมดแรงเสียบปลั๊กเลย พลังงานเข้าเสร็จปั๊บเราก็ได้แล้ว ลืมตาก่อนคุณโยมดูอาตมาภาพก่อน หายใจแบบไหนที่จะให้ได้พลังงาน นั่ง ตัวตรง กระดูกสันหลังตรง ตรงเลย พอกระดูกสันหลังตรง ให้เรา วาง วางความรู้สึกไว้ที่ ริมฝีปาก ด้านบน ริมฝีปากด้านบน แล้วก็หายใจลึกยาวช้า หายยังไงหายใจยังไงลึกยาวช้านี่หายใจดังนี้ ไม่ต้องไปนับว่ากี่นาทีกี่วินาที ให้สุด สุดคืออะไร คือดึงลมจากทรวงอกเนี่ยใช้ทรวงอกหายใจ ปั๊มเลือดปั๊มออกซิเจนขึ้นไปเลี้ยงสมอง เหมือนกับเรา ปั๊มน้ำอ่ะ ขึ้น ขึ้นแทงน้ำ เหมือนกับเครื่องยนต์ของเครื่องบินอ่ะมันหมุนเต็มที่เลยนะ มันหมุนเต็มที่เลยยกเครื่องขึ้น พอ ครั้งที่หนึ่งเสร็จโยมมาครั้งที่สองต่อเลย เป่าออกมาให้หมดเข้าคือออกซิเจนออกคือคาร์บอนไดออกไซด์ เริ่มหน้าแดงเริ่ม เริ่มมาแล้วพลังงานเริ่มมาแล้ว ครั้งที่สาม ต่อมาจะเป็นเร็วเบาถี่แล้วนะ เร็วเบาถี่นี่คุณโยมก็ปิดปาก แล้วก็ต่อเลย เก้าครั้ง แล้วก็ต่อครั้งที่สิบก็ยกขึ้น แปดเก้าครั้งครั้งที่สิบยกขึ้นทำไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยให้นิ่งให้สงบสังเกตดู ปล่อย ปล่อยให้สงบก่อน เติมพลังให้กับตัวเอง อย่าเพิ่งไปหมดกิเลสนะคุณโยมอยู่กับกิเลสนี่แหละ <laughs> เออ อ่ะลองดู เข้าใจ วิธีแล้วอ้าวหายใจพร้อมกัน ลึกยาวช้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม ซะก่อนเป็นการวอร์มอัพ กั้นเอาไว้ยาวๆ พนมมือขึ้น สัพเพสัตตา สัตว์ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงรักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ สาธุ ดีไหม ดีนะ นับถึงร้อยก็ได้นะ หายใจเนี่ย สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บางช่วง ถ้า ถ้า ถ้ามันมาปั๊บเนี่ยนะ เราเริ่มใหม่เลย แสดงว่ายังไม่อยู่ อดีตอนาคตยังฟุ้งอยู่ เอาลมหายใจมา เร็วเบาที เร็วเบาทีไปเรื่อย สลับกันไป อยู่ที่จังหวะของแต่ละคน บางคนก็สงบเร็ว มันแปลกมาก คุณโยม พลังมันจะมาโดยอัตโนมัติ จิตเนี่ย จิตกับลมหายใจเนี่ย มาทำงานคู่กัน มาทำงานคู่กัน ถ้าเราอยากดูจิต เราดูหาไม่เจอนะ หาอารมณ์ใช่ไหม เจออารมณ์รักโลภโกรธหลงเห็นจิตทันทีเลย แต่เผอิญว่าไอ้นั่นน่ะมันมั่ว มัน มันทำให้เราเป็นทุกข์ เราก็เลยต้องมาดูลมหายใจ เพราะดูลมหายใจก็เจอจิตเหมือนกัน แต่ว่าลมหายใจนี้มันไม่มีอารมณ์ ก็เลยใช้มัน
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
และนี่ก็คือทั้งหมดของรายการธรรมาร่วมสมัยในตอนนี้นะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข่าวสารของ wat praram9 กาญจนาภิเษกได้ผ่านทาง Facebook ค่ะ เสิร์ชหาคำว่าฝ่ายเผยแผ่ wat praram9 และสามารถชมรายการย้อนหลังนะคะ ผ่านทาง YouTube wat praram9 ก็จะมีเรื่องราวดีๆ ส่งตรงให้กับคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เกิดสันติภาพภายใน เกิดปีติ เกิดภูมิคุ้มกัน พระพุทธองค์จึงสอนให้ มาหายใจให้เป็นบุญ หายใจให้เป็นทุน หายใจให้ได้พลังงาน หายใจยังไงถึงจะได้พลังงาน หายใจลึกยาวช้า